ถั่วพู
ถั่วพูไม่กินถั่วพูอย่างเดียวนะไม่รู้เป็นเพราะอะไร
ไม่เคยให้กิน ไม่เคยพากิน
นี่คือคือกินต้นหอมนี่ก็หนักแล้วล่ะ พากินเหรอ อืม
มกรากุมภากุมภามีนาเมษา
ยี่สิบ อืม
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
อืม อ้าวเศร้าอีกแล้ว
ชั่นสุดพิเศษที่มาให้คุณช็อปแล้ววันนี้ iSolution Wet Vac เครื่องดูดฝุ่น สาม ฟังก์ชัน สิบสอง ลิตร พร้อมไส้กรอง รวมมูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เราเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ให้ iSolution Wet Vac เครื่องดูดฝุ่น สาม ฟังก์ชันปริศนาที่โทรมาขอความช่วยเหลือจากการลักพาตัวเป็นคุณจะช่วยเหลือหรือวางหู
พาให้พาขึ้นบ้านเหรอ
น่าจะไม่โอเคละเพราะว่า ดูหน้าเขาแบบบ่งบอกถึงความรู้สึกว่า มันสามทุ่มแล้วเนาะเข้าใจดูดู
อืม
พี่วัว ง่วงนอน วัว ง่วงนอนเหรอลูกหืม ง่วงนอนใช่ไหม
ไปไปพากันขึ้นนอนไป
ลุก เดี๋ยวรอก่อน รอก่อนรอก่อนโอ๊ยไม่ทันแล้ว
แสดงว่ารีบมาก
รีบมากนะ อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โห รีบมากเลยเนาะยังไงเนี่ยอืม อ๋อ ลูกสาวหล่าคอยนี่นะ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง อืม ไปแล้วไปแล้ว อืมอืม นี่ โอ้ย ง่วงนอนมากยี่ลูก โมโม่ทั้งนั้นก็โมโม่เลย โมโม่เลยทั้งนั้นน่ะ อ่ะเปิดแอร์ให้นะ เปิดแอร์ยัง เปิดแอร์ยัง อืมหนึ่งสองสาม นั่นอ่ะเปิดแอร์แล้วนะนอนนะ เออโมโม่แล้วเปิดแอร์แล้วเปิดแอร์แล้ว อืมเปิดแอร์แล้วเปิดแอร์แล้ว เปิดแอร์แล้วเย็นสบายละ โอ้ยโอ้ยหมุนหลายรอบจังล่ะ หมุนหลายรอบจัง อืมอืม อืม โมโม่ลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ยอืม เฮ้ย นอนดีเนาะ โมโม่หลับตาหรือยังหลับตา หลับตาหรือยัง ไม่ไหวแล้ว
เพิ่งขึ้นมาเพิ่งขึ้นมาจะหลับตาได้
ไม่ไหวแล้วล่ะตาเนี่ยไม่ไหวมาก
สุขภาพไง
อืม ถ้าเกิดว่านอนเร็วตรงเวลาต้องเรียนเก่งแน่เลยว่ะ
ใช่
เรียนเก่งไหมลูก โอ้มือมือรำคาญมากมือมือรำคาญมากมือมือรำคาญมาก โอ้ถอนหายใจ <laughs> โอ้โหนะลูกนะ โอ้ย อืม